สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Film twenty ช่องนี้มีแต่เรื่องหนัง อยู่กับผมตูนธนกฤษเช่นเคยนะครับ กลับมาพบกันอีกแล้วกับรายการอัปเดตรายได้หนัง รายการที่เราจะหยิบยกเอาภาพยนตร์ที่หลายคนให้ความสนใจอยู่ มารายงานรายได้ให้ทุกคนได้ทราบกัน ซึ่งในช่วงนี้ก็ถือว่ามีทั้งภาพยนตร์ไทยและภาพยนตร์ต่างประเทศที่น่าสนใจหลายเรื่องกำลังเข้าฉายกันอยู่เลยครับ ดังนั้นใครที่ชื่นชอบคอนเทนต์สไตล์นี้ก็อย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนช่อง Film twenty ของเราเอาไว้ด้วยและกันนะครับ ซึ่งสำหรับในคลิปนี้ก็ต้องขอขอบคุณคุณมนตรีครับ โดเนทมาสนับสนุนรายการ สี่สิบ บาท คุณวรชัย สี่สิบห้า บาท คุณดาดาโพ หนึ่งร้อย บาท คุณธนวัฒน์ ยี่สิบห้า บาท คุณตรี สามสิบห้า บาท คุณสิทธิ์ สองร้อย บาท คุณซาจิดะ ยี่สิบ บาท คุณธนงศักดิ์ หนึ่งร้อย บาท คุณวัชรเดช หนึ่งร้อย บาท และคุณบัณฑิต หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาท ขอขอบพระคุณทุกท่านมากๆเลยครับ และสำหรับพี่ๆน้องคนไหนที่อยากจะร่วมสนับสนุนรายการอัปเดตรายได้หนังของเราให้มีต่อๆไปทุกๆสัปดาห์แบบนี้ ก็สามารถโดเนทได้ทางเลขบัญชีที่ขึ้นให้หน้าจอตอนนี้ หรือดูได้จากรายละเอียดที่ผมใส่ไว้ให้ใต้คลิปได้เลยนะครับ เอาละครับสำหรับในคลิปนี้จะเป็นการอัปเดตรายได้ภาพยนตร์ณวันที่ ยี่สิบแปด ตุลาคม สองพันยี่สิบสี่ ใครที่ชื่นชอบและกำลังเชียร์ภาพยนตร์เรื่องไหนอยู่ ไปลุ้นพร้อมๆกันเลยครับ เรามาเริ่มกันที่ภาพยนตร์ที่จะเข้าฉายบ้านเราสัปดาห์นี้กันแล้วกันครับ กับภาพยนตร์เรื่อง Anora ภาพยนตร์แนวโรแมนติกดราม่าจากค่ายนีออนครับ เรื่องราวชีวิตและความวุ่นวายของสาวนักเต้นระบำเปลื้องผ้าที่ไปแต่งงานกับทายาทมหาเศรษฐีโดยภาพยนตร์เรื่องนี้เข้าฉายในอเมริกาไปเมื่อวันที่ สิบแปด ตุลาคมนะครับ ปัจจุบันยังไม่มีการเปิดเผยทุนสร้าง แล้วก็ทำรายได้ไปแล้วทั้งสิ้น สองจุดสอง ล้านเหรียญ เรื่องนี้จะเข้าฉายในบ้านเราวันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคมนี้นะครับ ซึ่งเป็นภาพยนตร์เรทชอชิง ยี่สิบ นะครับ ตรวจบัตรประชาชนก่อนเข้าชม สำหรับน้องๆที่มีอายุไม่ถึง ยี่สิบ ปีไม่สามารถเข้าชมได้นะครับ ไปต่อกันที่หนังจากฝั่งบอลิวูดกันบ้างครับ กับ Jigra ภาพยนตร์แอคชั่นดราม่าจากประเทศอินเดียกับเรื่องราวการแก้แค้นให้น้องชายของพี่สาวสุดระห่ำ โดยภาพยนตร์เรื่องนี้เข้าฉายในประเทศอินเดียไปเมื่อวันที่ สิบเอ็ด ตุลาคม ใช้ทุนสร้างไป สิบ ล้านเหรียญ ปัจจุบันทำรายได้ไปแล้วทั้งสิ้น หกจุดหนึ่ง ล้านเหรียญ เรื่องนี้ต้องทำให้ได้อย่างน้อยสักประมาณ ยี่สิบ ล้านเหรียญนะครับ ถึงจะคุ้มทุน รายได้ตอนนี้ก็ยังถือว่าค่อนข้างน่าเป็นห่วงอยู่ครับ ไปต่อกันกับเรื่องนี้ครับ กับ Smile ทู ยิ้มสยอง สอง ภาพยนตร์แนวฮอเรอร์จากค่าย Paramount Picture กับเรื่องราวความสยองขวัญที่เกิดขึ้นกับนักร้องเพลงป๊อประดับโลก โดย Smile ทู เข้าฉายในอเมริกาไปเมื่อวันที่ สิบแปด ตุลาคม ใช้ทุนสร้างไป ยี่สิบแปด ล้านเหรียญ ปัจจุบันทำรายได้ไปแล้วทั้งสิ้น แปดสิบสามจุดเจ็ด ล้านเหรียญ อ่า Smile ทู รายได้ถือว่าใช้ได้เลยครับ เข้าฉายไปเพียงแค่ สอง สัปดาห์เท่านั้น ตอนนี้ได้กำไรไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ ไปต่อกันที่เรื่องนี้ครับจะเข้าฉายบ้านเราสัปดาห์นี้เช่นเดียวกันครับกับ We Live in Time เวลานั้นฉันและเธอ ภาพยนตร์แนวโรแมนติกคอมเมดี้จากค่าย เอ ทเวนตี้โฟร์ เรื่องราวความรักระหว่างเชฟดาวรุ่งและหนุ่มที่เพิ่งหย่าร้างกับภรรยา โดยภาพยนตร์เรื่องนี้เข้าฉายในอเมริกาไปเมื่อวันที่ สิบเอ็ด ตุลาคม ปัจจุบันยังไม่มีการเปิดเผยทุนสร้าง และก็ทำรายได้ไปแล้วทั้งสิ้น สิบสอง ล้านเหรียญ เรื่องนี้ก็จะเข้าฉายบ้านเราวันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคมนี้เช่นเดียวกันนะครับ ขอแนะนำ YouTube Premium ราคาเริ่มต้นที่ สิบเก้า บาท จากปกติ สองร้อยเก้า บาท แถม YouTube Music มูลค่า หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า บาทตลอดการใช้งาน ยังไม่พอเรายังแถม วี ไอ ยู Premium ให้อีก หนึ่ง เดือนไปเลย ล็อกอินได้ทุกอุปกรณ์แถมยังเปิดใช้งานพร้อมกันได้อีกด้วย ปิดหน้าจอก็ยังฟังได้ สำหรับใครที่ใช้ YouTube Premium อยู่แล้วก็สามารถย้ายมาใช้บริการกับเราได้ครับ เรามีแอดมินคอยดูแลตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ทีนี้ไม่ว่าจะรีวิวหนังหรือฟังเพลงก็ไม่มีโฆษณามารบกวนอีกต่อไป พี่ๆน้องคนไหนที่สนใจเดี๋ยวผมจะทิ้ง ไอ ดี ไลน์ ไว้ให้ใต้คอมเมนต์นะครับ หรือจะสแกน คิว อาร์ Code ที่อยู่บนหน้าจอตอนนี้ได้เลย อย่าลืมมาเป็นส่วนหนึ่งของพวกเรา แอท แคท โฟร์ เค กันนะครับ อีกหนึ่งเรื่องที่ใกล้จะฉายบ้านเราและเช่นเดียวกันครับกับ Terrifier ทรี ภาคที่ สาม ของภาพยนตร์แนว Horror Thriller จากค่าย Cineverse กับเรื่องราวความบ้าคลั่งที่เกิดขึ้นในคืนคริสต์มาส โดย Terrifier ทรี เข้าฉายในอเมริกาไปเมื่อวันที่ สิบเอ็ด ตุลาคม ใช้ทุนสร้างไปเพียงแค่ สอง ล้านเหรียญเท่านั้นเองครับ ปัจจุบันทำรายได้ไปแล้วทั้งสิ้น ห้าสิบห้าจุดหนึ่ง ล้านเหรียญเรื่องนี้สบายหายห่วงครับ เป็นหนังทุนต่ำกำไรดี ซึ่งจะเข้าฉายในบ้านเราวันที่ เจ็ด พฤศจิกายนนี้ ซึ่งก็เป็นหนังเรท ยี่สิบ อีกหนึ่งเรื่องนะครับ แฟนๆ Terrifier ก็อย่าลืมเตรียมบัตรประชาชนไปด้วยครับ ส่วนเรื่องนี้ก็จะเข้าฉายบ้านเรา สามสิบเอ็ด ตุลาคมนี้เช่นกันนะครับ กับ White Bird หัวใจมหัศจรรย์ เป็นภาพยนตร์แนวดราม่าจากค่าย Lionsgate ครับ กับเรื่องเล่าสุดประทับใจของคุณย่าในวัยสาว ที่ถ่ายทอดให้กับหลานชายสุดที่รักได้ฟัง โดย White Bird เข้าฉายในอเมริกาไปเมื่อวันที่ สี่ ตุลาคม ใช้ทุนสร้างไป ยี่สิบ ล้านเหรียญ ปัจจุบันทำรายได้ไปเพียงแค่ เจ็ดจุดหก ล้านเหรียญเท่านั้นเองครับ เรื่องนี้ถือว่าน่าเป็นห่วงมากๆครับ เพราะว่าสัปดาห์ล่าสุดทำรายได้เพิ่มมาได้แค่เพียง สามแสน เหรียญเท่านั้นเองครับ ไปต่อกับเรื่องนี้ครับกับ The Wild Robot หุ่นยนต์ผจญภัยในป่ากว้าง ภาพยนตร์แอนิเมชันแนวผจญภัยคอมเมดี้ผลงานจากค่าย DreamWorks และ Universal Pictures กับเรื่องราวความวุ่นวายของหุ่นยนต์ที่ไปติดอยู่บนเกาะร้าง โดย The Wild Robot เข้าฉายในอเมริกาไปเมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด กันยายน ใช้ทุนสร้างไป เจ็ดสิบแปด ล้านเหรียญ ปัจจุบันทำรายได้ไปแล้วทั้งสิ้น สองร้อยสามสิบสองจุดสาม ล้านเหรียญ เรื่องนี้ก็ถือว่าได้กำไรหายห่วงไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ส่วนเรื่องนี้น่าจะไม่ไหวแล้วครับกับ Megalopolis นคราอาเพศ ภาพยนตร์แนวดราม่าเรท อาร์ จากค่าย Lionsgate ที่เรื่องนี้ฟรานซิส ฟอร์ด คาเปล่ากำกับแล้วก็ควักทุนเองเลยครับ โดย Megalopolis เข้าฉายในอเมริกาไปเมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด กันยายน ใช้ทุนสร้างไป หนึ่งร้อยยี่สิบ ล้านเหรียญ ปัจจุบันทำรายได้ไปเพียงแค่ สิบสองจุดห้า ล้านเหรียญเท่านั้นเองครับ ก็ไม่น่าจะมีลุ้นอะไรแล้วล่ะครับ เรื่องนี้สัปดาห์ล่าสุดเก็บเพิ่มมาได้แค่เพียง หนึ่ง ล้านเหรียญเท่านั้นเอง แต่เรื่องนี้ก็ยังพอลุ้นได้อยู่ครับกับ Transformers One ผลงานภาพยนตร์แอนิเมชันจากค่าย Paramount Picture ที่สร้างขึ้นจากของเล่นสุดฮิตจากค่าย Hasbro ที่จะย้อนกลับไปเล่าเรื่องราว original บนดาวไซเบอร์ตรอน โดยแอนิเมชันเรื่องนี้เข้าฉายในอเมริกาไปเมื่อวันที่ ยี่สิบ กันยายน ใช้ทุนสร้างไป เจ็ดสิบห้า ล้านเหรียญ ปัจจุบันทำรายได้ไปแล้วทั้งสิ้น หนึ่งร้อยยี่สิบสี่จุดหนึ่ง ล้านเหรียญเรื่องนี้ต้องทำให้ได้อย่างน้อยสักประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ ล้านเหรียญถึงจะคุ้มทุนนะครับ ซึ่งมันก็ใกล้จะคุ้มทุนเต็มทีแล้วฮะ แต่ในทางกลับกันรายได้ก็แผ่วมากๆแล้วเช่นเดียวกันครับ แหมคือถ้ามันไม่ได้กำไรก็อย่างน้อยก็ขอให้คุ้มทุนก็ยังดีครับ เดี๋ยวสัปดาห์หน้ากลับมาลุ้นกันอีกที ส่วนนี้ก็เอาตัวรอดไปได้แล้วครับกับ The Substance ภาพยนตร์แนวดราม่า horror เรื่องราวของสารมหัศจรรย์ที่สามารถเปลี่ยนร่างให้กลับกลายเป็นสาวอีกครั้งได้โดย The Substance เข้าฉายในสหราชอาณาจักรมาตั้งแต่วันที่ ยี่สิบ กันยายนครับ ใช้ทุนสร้างไป สิบเจ็ดจุดห้า ล้านเหรียญ ปัจจุบันทำรายได้ไปแล้วทั้งสิ้น สามสิบแปดจุดห้า ล้านเหรียญครับ เท่ากับว่าสัปดาห์นี้ The Substance คุ้มทุนเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ส่วนเรื่องนี้ก็ยังเก็บเพิ่มได้อีกนิดหน่อยครับ กับ Speak No Evil เงียบซ่อนตาย ภาพยนตร์แนว Horror Thriller จากค่าย Blumhouse และ Universal Picture ที่เข้าฉายไปเมื่อวันที่ สิบสาม กันยายน โดยภาพยนตร์เรื่องนี้ใช้ทุนสร้างไป สิบห้า ล้านเหรียญ ปัจจุบันทำรายได้ไปแล้วทั้งสิ้น เจ็ดสิบห้าจุดแปด ล้านเหรียญ เรื่องนี้ก็เป็นหนังทุนต่ำกำไรดีอีกหนึ่งเรื่องครับ เรื่องนี้ก็ยังเก็บเพิ่มได้อยู่เหมือนกันครับกับ Beetlejuice Beetlejuice ภาพยนตร์แนวคอมเมดี้แฟนตาซีจากค่าย Warner Brothers ผลงานการกำกับเรื่องล่าสุดของทิมเบอร์ตัน โดย Beetlejuice ในภาคนี้เข้าฉายในอเมริกาไปเมื่อวันที่ หก กันยายน ใช้ทุนสร้างไป หนึ่งร้อย ล้านเหรียญ ปัจจุบันทำรายได้ไปแล้วทั้งสิ้น สี่ร้อยสามสิบแปดจุดแปด ล้านเหรียญครับ เรื่องนี้ได้กำไรหายห่วงไปนานแล้วนะครับ ซึ่งสัปดาห์ล่าสุดก็เก็บเพิ่มมาได้อีกประมาณ สี่ ล้านเหรียญ ส่วนเรื่องนี้ก็ยังเก็บเพิ่มได้อยู่ครับกับ Despicable Me โฟร์ มิสเตอร์แสบร้ายเกินพิกัด สี่ ภาพยนตร์แอนิเมชันแนวคอมเมดี้จากค่าย Illumination และ Universal Picture ที่เข้าฉายมาตั้งแต่วันที่ สาม กรกฎาคมนะครับ เรื่องนี้ใช้ทุนสร้างไป หนึ่งร้อย ล้านเหรียญ ซึ่งก็สามารถทำรายได้ไปแล้วทั้งสิ้น เก้าร้อยหกสิบห้าจุดสอง ล้านเหรียญ สัปดาห์ล่าสุดเก็บเพิ่มมาได้อีกประมาณ สอง ล้านเหรียญนะครับเรื่องนี้ ส่วนเรื่องนี้ก็ยังขยับอยู่นิดหน่อยเช่นกันนะครับกับ Deadpool and Wolverine ภาพยนตร์แนวแอคชั่นคอมเมดี้จาก Marvel Studio และ Disney ที่ก็เข้าฉายมาตั้งแต่วันที่ ยี่สิบหก กรกฎาคมแล้วครับ เรื่องนี้ใช้ทุนสร้างไป สองร้อย ล้านเหรียญ ปัจจุบันกวาดรายได้ไปแล้วทั้งสิ้น หนึ่งพันสามร้อยสามสิบหกจุดเก้า ล้านเหรียญครับ สัปดาห์ล่าสุดเก็บเพิ่มมาอีก หนึ่ง ล้านเหรียญครับ ไปต่อกันกับเรื่องนี้ครับกับ Joker Folie à Deux ภาพยนตร์แนว musical ดราม่าจากค่าย DC และ Warner Brothers กับเรื่องราวชีวิตและความรักสุด dark ของอาร์เธอร์เฟล็ก โดย Joker Folie à Deux เข้าฉายในอเมริกาไปเมื่อวันที่ สี่ ตุลาคม ใช้ทุนสร้างไปมากถึง สองร้อย ล้านเหรียญ ปัจจุบันทำรายได้ไปแล้วทั้งสิ้น ส องร้อยหนึ่งจุดหนึ่ง ล้านเหรียญ โจ๊กเกอร์ภาคนี้เนี่ยเอาจริงๆนะถ้าคุมทุนสร้างให้อยู่ประมาณ เจ็ดสิบ ล้านเหรียญเป็นภาคแรก ตอนนี้ถือว่าได้กำไรแล้วนะครับ แต่ก็อย่างที่เห็นครับว่าทุนสร้างในภาคนี้มันกระโดดขึ้นมาเยอะมากๆครับ ดังนั้นรายได้ที่เราเห็นอยู่ตอนนี้ก็ยังถือว่าอยู่ในจุดที่น่าเป็นห่วงมากๆครับ ไปต่อกันที่ภาพยนตร์ที่มาแรงที่สุดในสัปดาห์นี้กันบ้างครับกับ Venom The Last Dance มหาศึกอสูรอหังการ ภาพยนตร์แอคชั่นผจญภัยคอมเมดี้จากค่าย Sony Picture บทสรุปไตรภาคและการต่อสู้ครั้งสุดท้ายของแอนตี้ฮีโร่ซิมบิโอตโดย Venom The Last Dance เข้าฉายในอเมริกาไปเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า ตุลาคม ใช้ทุนสร้างไป หนึ่งร้อยยี่สิบ ล้านเหรียญ ปัจจุบันทำรายได้ไปแล้วทั้งสิ้น หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า ล้านเหรียญ รายได้เปิดตัวอาจจะดูไม่สูงมากครับ แต่ถ้าเทียบกับทุนสร้างแล้วก็ถือว่าใช้ได้เลยทีเดียว Venom ภาคนี้ต้องทำให้ได้อย่างน้อยสักประมาณ สองร้อยสี่สิบ ล้านเหรียญถึงจะคุ้มทุนครับ ซึ่งดูแล้วรายได้ตอนนี้ก็ไม่น่ามีอะไรน่าเป็นห่วงนะครับ คาดการณ์ว่าสัปดาห์หน้าถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดหนังก็น่าจะสามารถคุ้มทุนได้แล้วล่ะครับ กลับมาดูรายได้ภาพยนตร์ไทยบ้านเรากันบ้างครับ สัปดาห์นี้มีรายได้ขยับอยู่แค่สองเรื่องนะครับ นั่นก็คือภาพยนตร์ไทยเข้าฉายใหม่เรื่องวัยเป้งนักเลงขาสั้นสอง เป็นภาพยนตร์แอคชั่นคอมเมดี้ภาคต่อจากค่าย M Studio ผลงานการกำกับเรื่องล่าสุดของพี่พจน์อานนท์ครับ ที่เข้าฉายไปเมื่อวันที่ ยี่สิบสาม ตุลาคม ปัจจุบันทำรายได้ไปแล้วประมาณ สิบ ล้านบาท ปิดท้ายกับภาพยนตร์ไทยที่มาแรงที่สุดแห่งปีครับกับธี่หยด สอง ภาพยนตร์แอคชั่นฮอเรอร์จากค่าย M Studio และช่อง สาม ที่เข้าฉายไปเมื่อวันที่ สิบ ตุลาคม โดยภาพยนตร์เรื่องนี้ใช้ทุนสร้างเป็นประมาณ หนึ่งร้อย ล้านบาท ปัจจุบันทำรายได้ไปแล้วประมาณ เจ็ดร้อย ล้านบาท โอ้โห แรงจนฉุดไม่อยู่แล้วครับธี่หยด สอง เอาละครับและนี่ก็คือทั้งหมดของการอัปเดตรายได้ภาพยนตร์ณวันที่ ยี่สิบแปด ตุลาคม สองพันยี่สิบสี่ ใครที่ชื่นชอบและกำลังเชียร์ภาพยนตร์เรื่องไหนอยู่ คอมเมนต์บอกกันได้ใต้คลิปนะครับ สำหรับในคลิปนี้ผมตูนธนกฤษจากช่อง film twenty ช่องนี้มีแต่เรื่องหนังขอลาไปก่อน ใครที่ยังไม่ได้กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือน ก็กดเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ
film twenty ช่องนี้มีแต่เรื่องหนัง